เอาละครับท่านผู้ชมครับออกมานอกสถานที่แบบนี้แล้วก็เดินพาท่านผู้ชมไปเด็ดใบยี่หร่าซึ่งเราจะทำเมนูวันนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมมีผู้ช่วยมาด้วยเชฟประจำของผมคือเชฟสุชาติครับเดี๋ยวก็จะมาช่วยกันปรุงอาหารในครัวนี้แหละครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเราไปเด็ด ใบยี่หร่ามาแล้วเนี่ย เราไม่เด็ดก้านยาวแบบนี้นะครับ เวลาเด็ดเราก็จะเด็ด ใบเลยนะครับ อ่อนๆนี่เด็ดทั้งยอดอย่างนี้ได้เลยเพราะฉะนั้น เวลาเราได้ใบมาแล้วเนี่ยใบยี่หร่ามาแล้วไม่ว่าท่านผู้ชมจะไปซื้อที่ตลาดหรือมีต้นเองแบบผมเนี่ยนะครับก็ควรที่จะเอาไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอามาปรุงอาหารเอาละครับ เราได้แบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะผมล้างมาแล้วครับท่านผู้ชมผมล้างมาเรียบร้อยแล้วก็เด็ดมาแล้วแบบที่บอกเมื่อกี้นะครับแล้วเลือกใบเรียบร้อยแล้วฉะนั้นชาติอาจจะล้างตรงนู้นเพิ่มให้ผมอีกหน่อยเด็ดยอดใบแบบนั้นแล้วล้างมาเพิ่มตรงนี้หน่อยเพราะว่าใส่ใบยี่หร่าแบบนี้ใส่เยอะๆนะครับหมูสันในผัดใบยี่หร่าเราก็จะมียี่หร่าแล้วผมมีหมูสันในเดี๋ยวผมหั่นหมูสันในให้นะครับและผมก็มีขมิ้นขาวนะพริกไทยอ่อนแล้วก็มีกระเทียมพริกขี้หนูพริกชี้ฟ้าแดงปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำมันหอยนิดหน่อยน้ำตาลปี๊บท่านผู้ชมครับน้ำตาลปี๊บเวลาเราปรุงเนี่ย เราก็จะได้อรรถรสแบบไทยคือหวานหนักๆเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ผมก็มีหมูผมก็หั่น หมูตามเส้นเนื้อนะครับผมใช้หมูสันใน เอาละ แล้วก็เราก็หั่นชิ้นพอคำ ผมนอนมีดหั่นอย่างนี้เพราะอยากจะให้ชิ้นเนื้อเนี่ย แบนบางนะครับแล้วเวลาผัดก็จะสุกง่ายไม่ต้องถูกเคี่ยวไฟนานทำให้หมูเขาแบบกระด้างมากท่านผู้ชมครับหมูเนี่ยจะเป็นสันในเนี่ยก็ดีที่เลือกสันในเพราะว่าเราอยากจะผัดและให้มันสุกเร็วนะครับให้หมูสุกเร็วเพราะฉะนั้น ก็ไม่ได้ถูกเขาเรียกว่าใช้เวลาอยู่กับเตามากเกินไปก็จะได้หมูที่นุ่มแต่ถ้าสมมติท่านผู้ชมชอบหัวไหล่หมูที่มีมันแทรกก็ใช้ได้นะครับ เราก็จะมี พริกขี้หนูครับชอบเผ็ดก็ใส่ได้เยอะนะครับผมใส่สัก15 เม็ด แล้วผมก็มีกระเทียมกลีบเล็กครับ ผมหั่นพริกเตรียมไว้ พริกก็หั่นฉลับธรรมดาได้เลย ผมใช้สัก เม็ดหนึ่งก็พอแล้ว ผมได้ครบเรียบร้อยเอาหยับไม่ต้องละเอียดมาก ตั้งกระทะเรียบร้อยผมจะใส่น้ำมันแล้วครับได้น้ำมันแล้วไม่ต้องรอน้ำมันจนร้อนมากนะครับเพราะเดี๋ยวพริกกับกระเทียมเราใส่ลงไปแล้วจะไหม้ซะก่อน พอชาติ เกือบได้แล้วครับกลิ่นกระเทียมหอมแล้วแล้วก็พริกก็ได้กลิ่นพริกที่ถูกผัดแบบ เอาจมูกไปใกล้ๆนี่หอมมากๆเลยครับเราก็ใส่หมูเลย เวลาใส่หมูก็อย่าเพิ่งใส่ไฟเอาไฟแรงๆนะครับเพราะหมูเนี่ยเราถูกหั่นเอาไว้เนี่ยถ้าสมมติโดนไฟแรงเขาก็จะจับตัวกันเป็นก้อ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 นนะครับเราก็ค่อยๆใส่ไฟเบาๆไปก่อน หมูไม่จำเป็นต้องผัดจนหมูแบบ เกรียมไหม้คากระทะนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี่เราต้องการแค่พริกกับกระเทียมที่เหลืองเพื่อจะกลบกลิ่นคาวของหมูออกไปแต่ เมนูนี้ไม่ต้องกลัวคาวหมูนะครับเพราะเรามีใบยี่หร่าซึ่งจะทำให้ หมูของเราเนี่ยหอมอยู่แล้วครับหมูเราสุกแล้วครับแต่ไม่ต้องแบบสุกมากเท่าไหร่นะครับผมใส่น้ำปลาเพราะว่าน้ำปลาเนี่ยคือสำคัญคือต้องใส่ตอนที่เขากำลังถูกผัดร้อนๆอยู่ เพื่อที่จะให้ น้ำปลาถูกน้ำมันเนี่ยผัดให้หอมครับ เอาละ เราได้น้ำปลาที่ หอมเรียบร้อยผมปรุงรสเลยนะครับผมใส่น้ำตาลปี๊บ เราต้องการความหวานนิดนึงน้ำตาลทรายถ้าชอบก็ผมก็จะใส่ให้หน่อยนึงนะครับขมิ้นขาวครับ ตอนนี้หมูสุกแล้วเราเพียงแต่อยากจะได้รสชาติกับกลิ่นไอของเครื่องเทศเรานะครับพริกชี้ฟ้าที่เรามีอยู่ครับใส่ได้เลยอ้าวเดี๋ยวก่อนปรุงสุดท้ายผมเอา พริกไทยอ่อนนะครับตัดครึ่งชั้นสัก4อันผมใช้น้ำมันหอยใส่หน่อย ใบยี่หร่าเวลาถูกความร้อนแล้วก็จะหดตัวลงเพราะฉะนั้นใส่จำนวนเยอะมากได้เลยนะครับจะได้ไม่เป็น หมูผัดเฉยๆจะได้เป็นกลิ่นไอของยี่หร่าเยอะหน่อย ชาติใส่ได้เลยนะ
ใส่ได้เลยนะครับ
ใส่ได้เลย ว้าว เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราตักใส่จานกันครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ หมูสันในผัดใบยี่หร่าผมใส่ พริกไทยอ่อนแล้วก็ขมิ้นขาวลงไปด้วยเดี๋ยวมาชิมกันดูครับ ต้องอธิบายนิดนึงนะครับว่าหมูผัดใบยี่หร่าเนี่ยปกติแล้ว ไม่ได้ใส่พริกไทยอ่อนสีเขียวแบบนี้แล้วก็ไม่ได้ใส่ขมิ้นขาวลงไปนะครับแต่ว่าผมทำเพื่อที่จะให้ขมิ้นขาวเนี่ยไปเพิ่มรสสัมผัสเวลาเรากัดปุ๊บเนี่ยก็จะมีกรอบๆลงไปในแทรกระหว่างที่เราทานไปด้วยนะครับส่วนพริกไทยอ่อนก็จะทำให้เขาจัดจ้านแล้วก็มีความเผ็ดร้อนมากขึ้นเดี๋ยวเรามาชิมพร้อมๆกันอยู่ในช้อนผมก็จะมียี่หร่ามีหมูมีขมิ้นมีพริกและมีพริกไทยอ่อนนะครับ หลังจากชิมไปแล้วช้อนเต็มๆที่เรามี4อย่างรสชาติจะ
เผ็ดร้อนมาก ถ้าโดนขมิ้นขาวเนี่ยจะกรอบแล้วก็จะหอมแล้วก็จะหอมใบยี่หร่าครับ
แล้วรสชาติ
รสชาติกลมกล่อมหมูจะนุ่ม
หมูนะ นั่นแหละครับเพราะว่าสัมผัสเนี่ยสำคัญเหมือนกันเวลาเราทานเข้าไปคำหนึ่งเนี่ยเราก็จะเจอรสสัมผัสที่มีทั้งนุ่มทั้งกรอบและทั้งจัดจ้านนะครับโดยเฉพาะใบยี่หร่าที่ใส่ลงไปเนี่ยรสชาติจัดจ้านจริงๆท่านผู้ชมครับเมนูเนี้ยลองไปทำที่บ้านดูนะครับแล้วปรุงแบบนี้อร่อยมากท่านผู้ชมจะเป็นไก่เป็นเนื้อเป็นหมูได้เลยนะครับหรือจะเป็นกุ้งก็ได้เอาแบบนี้ไปปรุงนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมก็จะได้ความเผ็ดร้อนจัดจ้านในมื้ออาหารตอนเย็น 4:30 แบบนี้ท่านผู้ชมครับดีที่สุดเลยครับแต่ช่วงหน้าอย่าพลาดนะครับผมยังปรุงอาหารอยู่ในครัวของโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลครับเดี๋ยวไปพบกันครับ